เอา ยามเล่นอยู่หน้าจอขากันเตะกันมานึ่งพึ่งผืดพี่น้องพอแล้วแล้วเป็นหยังจังมาจับกล้องถ่ายหน้ากันแบบนี้ อันนี้ร้องเพลงหรือยังนี่
ไม่ได้ร้องครับ
ฮะ
ไม่ได้ร้องครับ
แล้วจะร้องตอนไหนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเลิกแล้วนะทำไมไม่ไปร้อง
ไม่เป็นไรครับ
รอไปร้องหน้าเซเว่นก็ได้โอเคโอเคโอเค
ร้องหรือไม่ร้องไม่เป็นไรแค่ทำให้คนที่เขาดูมีความสุขใจเราก็ดีใจแล้ว
เราผู้อยู่เบื้องหลัง
จริงๆแล้วอยู่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าแต่ถ้าเราไม่เสียสละมาอยู่เบื้องหลังก็
ก็ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำ
คนจุงกระเนี่ย
คือ
จุงกระบนกระองกระเนียง
ถ้ารายการแมวระโอ้ย เขาสัมผัสกัน
จุงพระช่องของพี่เขมกมลชัยลำเพลิน
เอาลองดูสิ
จะมาเรียนจะมาหาเรียนภาษาเขมร
เอาไหม จุงใหม่ดิ
จุงกระจุงกระ
ไม่ได้จุงกระเขาบอกว่าจุงพระ
จุงกระ
จุงพระ
โอ้ยมันบอกเป็นจุงพระ
อ้าว
จุงพระมันไม่มีคำว่าจุงกระนี่สวัสดี
จุงกระแล้วก็อะไรอีกนะ
ไม่เอาบองประโอน
ไม่
อย่าพูดคำว่าไม่เอา
ไม่เอา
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 บองก็โอน ไม่
จุงกระไม่เอาบองประโอนพะเนียงขดอกระดมตม
จะมากระดอกระดมตมว่าอะไร จุงพระไม่เอาบองประโอนเกี่ยวคดอ รอแฟนโอ้ยเจ้าคือเป็นไห้แต่ว่าเตะหมูต่ำๆอยู่บัดเนี่ยมันจับกล้องทายผู้นั้นทายผู้นี้นิสัยบ่ดีอีหลีวะ
เ
โอ้น้องสายสายซูมเฮา หาตีมให้น้องก่อนพี่น้อง ถ้าถ่ายรูป น้องต้นวิมลชัย <laughs> โอ้น้องต้นกมลชัยพี่น้อง
น้องต้นกมลชัย
แมนสำหรับเข็มแล้วเข็มวิมลชัยครับ เอา
ไม่ไผเป็นไข่ไข่เป็นไผ
ไปน้ำกันนี่แหละไปน้ำกันดูแลกันฮักแพงกัน
นะครับ
ดูแลกันฮักแพงกัน
สวัสดีนะครับ FC พี่เข็มทุกคนครับฝากช่องต้นน้ำในเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ต้นวิมลชัยลำเพลิน Official ครับ ฝากเป็นลูกในวันหวานในสวนอยู่ในอกออมอกออมใจพี่น้องจักคนแน่ครับผม
ครับ สุดยอดครับพูดพี่น้อง <coughs> โอ้ย สุดยอดสุดยอดนะครับพระเอกต้นวิมลชัยเฮาเนาะนะครับอยู่น้ำกันพี่น้องนะครับเป็นครอบครัวสาวน้อยน้ำกันนะครับทุกๆของตระกูลลำเพลิน Official นะครับก็ฝากพี่น้องเขาไปกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทุกคนเนาะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเฮา
ก็ดีใจหลายครับช่องเปิดไม่ได้หามือคนติดตาม
โอ้ย สุดยอดสุดยอดเด้สุดยอดเด้
ถือว่า
แมนแมน
พี่น้องในการต้อนรับ
บัดที่นี่
อย่างอบอุ่นเลยครับ
แมน บัดของ <coughs> เข็มกับมนชัยกันเด้มันสิไหลลุดๆๆๆขึ้นสิไปตันอยู่ช่วงหมื่นกว่าสิขึ้นช้า
แน่นอน
แมนแต่ว่าของสำหรับพระเอกต้นวิมลชัยนี่อาจจะไหลขึ้นไวอยู่อาจจะไหลขึ้นไวอยู่
ขึ้นอยู่กับแฟนๆล่ะครับ
แมนเนาะแมนเนาะหมอลำสีดีได้อยู่กับคนฟังหมอลำสีดังได้ก็อยู่กับคนเบิงเนาะแมนแมนฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เฮาทุกคนสำหรับพระเอกต้นวิมลชัยแล้วนะครับก็ รุ่นเล่าข้าวเดียวกันเนาะเป็นเพียนกัน
แม่นบ่ เอิ้นไอ้เข็มอยู่เด้
<laughs>
แต่ว่าหน้าข่อยคือไปกว่าเจ้า
บ่ได้ซ้ำกันนั่นแหละซ้ำกันซ้ำกัน
แม่นบ่
แม่นแม่น
ซ้ำกันเท่าใดอายุออกบอกเพิ่นโลด
อ่า
บอกเพิ่นโลด
ซุปเปอร์สตาร์ครับ
41
พุ่นน่ะหมูจะให้ข่อยซ้ำเถอะข่อยเป็นน้องอยู่
ครูเอดีใจกับครูเอด้วยแบบนี้ ดีใจกับครูเอ
สุดยอด
เห็นไหมสมใจอยาก
อันเห็นบ่คนมีโศกยังไดก็มีไหม
แม่นแม่น
อันรางวัลมาข้างอยู่นี่ของอันสุน้องสุก็เลยจับ
เออ แม่น
โปรยแล้วมันหล่นมาตรงนี้พอดีเนาะ
ใช่เขาจับไม่ได้เด้
จับบ่ได้เนี่ย
เขาจับไม่ได้นะเขาจับไม่ได้สักอันเลยโป
มันข้างอยู่เสือเนี่ย
อ๋อเรามาข้างอยู่เสื้อ
ใช่
ข้างอยู่เสือนะ
มันค้างอยู่เสื้อเขาก็หยิบขึ้นมาอันเดียวพอดีอ๋อก็
หยิบขึ้นมาโอ้โหเห็นไหมคนมีโชคอ่ะ
ตอน
เห็นไหมตอนนั้นทองแกก็ได้
ที่ทำคลิปนะแม่นใช่ตอน
ตอนนั้นครูได้ทองนะตอนจับตอนนั้นครูก็ได้ทอง
ย้อนแล้วเห็ดกับเขาวของพ่อกินแล้วเลยดวงดีเอาอีหลี
แม่นดีอันนี้คือสนับสนุนไม่ใช่
มีบุญมีพลาอีหลีเลย
แม่นแม่น
มือเจ้าก็สิได้อีก
แล้ว
ได้ยัง
ได้เงิน
ได้เงิน
ก็สิให้จัก200
เหิน เดี๋ยว
อ่ะโอ๊ยก็ดีแล้วค่ะสาธุไม่แกให้ทุกรอบให้ทุกรอบให้ทุกรอบถูกเลขให้ทุกรอบ
ถ้าครูเอเข้าแมวล่าน่ะครูได้
เออ
บอก
ได้
ได้อะไร
ได้ไหม
ได้กินการใช้
โอ้ย ให้เป็นแม่บ่
ใช่เล่นเป็นหยังบุเนาะ
<laughs> เตะอย่างเดียวแหมครู
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เตะอย่างเดียวแหม
เหรอ
โอ้คนอะไร
บอกออกกันมันหยานจนมันสิหายเนาะท้ายต้นเบิง
มันบริหาย
ที่หายอีหลี
ไม่
มันสมบทบาทมันสม
เออเนาะ
บอกมัน
บทบาท
แต่ว่า
กลัวไงมันกลัวเราเฮาหายอีหลี
มันแสดง แหม
มันแน่มันสั่น
ใช่กลัว
มันแสดงได้ดีมันแสดงได้ดี
แต่สุดแล้วกลับมานั่งกินหมูกระทะเหมือนเดิม
เออ มันก็สิว่าโอ้ยเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีเหล็ดเนาะมันสิว่า
นะครับเอกต้นวิมลชัยพระเอกหนุ่มหน้าใสจาก ชัยภูมิบ่
จะที่ไหนก่อน
ชัยภูมิบ่
บ้านเกิด
ชัยภูมิ
แม่น
บ้านเกิดเมืองนอนอำเภอพล
โอ้ขอนแก่นโอ้ขอนแก่นอำเภอพลโอ้แสดงว่าร้านที่ไปถ่ายนี่ก็อยู่อำเภอพลเนาะ
ครับ อยู่อ่อนชัยภูมิ
อ๋ออยู่ชัยภูมิ
อันมันไม่ใช่หัวโคราชแก่งสนามนาง
อ๋ออยู่แก่งสนามนางแม่นแม่นโอ้เป็นบ้านน้องจินเนาะ
แม่น อยู่แก่งสนามนาง บ้านหนองจินบ้านหนองจิน
อืมครับครับ
มาอยู่พุ่นได้เกือบ10 ปีละ7 ปี8
อืม
ปีละ
เอาก็คือเป็นคู่ชีวิตเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ๋อจัก
มีลูกชายเหรอดิ
แม่นกับน้องจินนี่เนาะ
แม่นลูกชาย 6
โอ้สักมื้อ
7 7 ขวบ
ที่เห็นว่าเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าเปิดคู่ชีวิตหน่อยสักมื้อเฮ็ดเบิ่งเด้อ
แม่นบ่พี่น้องจะเบิ่งบ่ครับ
แม่นครับ เพราะว่าถ้าได้เปิดแล้วก็คือเปิดนะ
แม่น
แม่นถ้าบ่ได้เปิดก็คือบ่ได้เปิด
ก็คือบ่ได้ปิดดอกครับพี่น้องครับบ่ได้ปิดก็
แม่นแม่น เนาะมันจังบ่ลำบากไหม บัดนี้เรา สมมุติว่าเราอยู่วงเดียวกัน
เออ
เราไปปิดไว้ ผู้เบิ่งก็สังเกตได้เดะ
แม่นครับแม่น
อีหลีเอ้า
อันนี้ก็ไปนำกันกับท่าอยู่หม่องเดียวกันนั่น
แม่น
อันนี้ <laughs> คันเพิ่นสิบ่ฮู้จังใดแม่นบ่ล่ะเออเฮาก็เปิดเผยไปโลด
แม่นนั่น นั่นล่ะมันลำบาก
นะครับเพิ่นฮักที่ตัวเฮาครับเพิ่นฮักที่ตัวเฮา
แม่นๆโอ้ถูกต้อง
เพิ่นฮักที่ตัวเฮาบ่ได้ฮักที่แบบว่าแบบ
ใช่ๆรักศิลปิน
ทางอื่นนะครับฮักที่ผลงานมักศิลปินมักผลงาน
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
มัก การที่เฮาสู่ชีวิตนะพี่น้องครับการเป็นอยู่ของเฮา
แม่นครับ
เนี่ยอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบ ธรรมดาง่ายๆครับพี่น้องครับบ่มากมาย
นั่น ครับ
นะครับให้ฮักกันสุขผู้สุขคนในนี้นะครับพี่น้องกันเบิดพี่น้องครับพี่น้องกันเบิด
อื ม
นะครับ
สรุปก็คือพี่น้องเนาะพระเอกต้นวิมลชัยนะครับคู่ชีวิตก็คือน้องจินเนาะนะครับเดี๋ยวสักมื้อเพิ่นสิ แต่ว่าพี่น้องมาเบิ่งเถอะเด้คลิปเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนี่แม่นแม่นแม่นเห็นว่าแค่ไปบ้านคลิปยอดวิวเนาะ
แต่ทายอยู่บ้านครับ
คือ แม่น
คนเบิ่ง30,000
แม่นเพราะว่าเฮาเข้ามาใหม่ๆพี่น้องเพิ่นก็อยากตามติดอยากรู้ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด
ครับ
นะครับเพราะว่าก็ดีพี่น้องพระเอกต้นเราบ่ปิดบังก็คือกันกับเข็มเนาะว่ามีลูกอยู่ไสมีอิหยังอยู่ไสก็คือเว้าเบิดเพราะว่ามัน ถ้ารู้มาทีหลังเนาะขี้คร้านนำแก้เห็นบ่ตัวหมู่ข่อยแม่นบ่
แม่นครับนี่แหละคือสำคัญเลย
แม่น นั่นล่ะ
คือคันเฮาว่ามีลูกมีเมียไป โอ้บ่ทันมีครับบ่ทันมี
อืมแม่น
มันความลับบ่มีในโลกครับ
แม่น
แฮ่งโซเชียลเร็วจั่งซี้แฮ่งบ่มีความลับเลยครับ
นะครับ แม่นแม่น ครับเพ
คือที่ดีคือบอกไว้เลยครับ
ราะฉะนั้นแล้วก็คือ
เปิดใจไปเลย
สนับสนุนก็คือสนับสนุนเป็นครู
แม่นครับ แม่นครับ
เนาะเพราะว่าหาเงินเลี้ยงครอบครัวอยู่แล้วนะครับทุกคนทุกคนมาก็เพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวเนาะนะครับฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้พระเอกต้นพี่น้องนะครับเขาไปกดติดตามให้ทั้งพระเอกต้นทั้งน้องจินนั่นแหละนะครับกดติดตามกด
ผมตอนนี้ก็โอ้สุดยอดแล้วครับ7,000คนก็
แม่นแม่น
พี่น้องให้ความเมตตาหลายนะครับ
โอ้ยเขาไปเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่เด้ ยอดเพิ่นบ่ต่ำกว่าหมื่นพี่น้องโอ้สุดยอดอยู่ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดแม่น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 
ก็หมื่นหลายหลายคลิปอยู่ครับ หมื่น 20,000 30,000ก็มีครับ30,000
นะครับ โอ้
ครับคือว่า
ก็คือบอดว่าผู้ลางคนเฮ็ดมาแต่โดนว่า เฮ็ด คลิปเป็นปีหนึ่งคนเบิ่งอยู่10เทื่อก็มี
ผมเคยมีช่องอยู่ครับช่องต้นวิมลชัย OFFiCIAL
อ่าครับ
เฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง
อืม
ปีกว่านี่แหละมีคนติดตามอยู่ 1,100 คน
อืม
ปีกว่าเฮ็ดคลิปได้ก็อยู่วาง700 500ครับประมาณนี้มันก็
แม่นแม่น
จังว่าเนาะพี่น้องทางนี้เหนียวแน่น
แม่น
คือเหนียวแน่นอีหลี
คือบอสเราเว้า
ของ
ด้วยบารมีของ
FC นี่บารมีของนกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นของสาวน้อยแล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหลายไหม
แม่นครับ
แต่ติดตามเพิ่นอยู่ก็เป็นล้านเนาะ
แม่นครับ
นะครับมันก็แค่ว่า เพิ่นก็มีแค่ส่วนหนึ่งที่มาหักมาให้กำลังใจเฮาก็ดีเด้เนาะถึง
อีกหลายอีกเกือบล้านหมดแล้วที่ยังบ่ทันได้เบิ่งเฮา
แม่น แม่น แม่นเพราะว่าก็
แม่นครับ
โอ้ยมันเพิ่นมีเป็นล้านเนาะแม่นบ่เพิ่นมาเบิ่งเฮาแค่หลักหมื่นหลักแสน
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ยังอีกหลายที่พี่น้องยังบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เห็นนะครับจังไดก็ฝากพี่น้อง กดติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นเขมกมลชัยต้นวิมลชัยนะครับแล้วก็การวิไล
การชัย
การ
การชัยวิไลศิลป์โอ้เฮาสามชัยเนาะสามชัยชนะ
แม่นสามใจแม่นเดี๋ยว
คือบอสว่า
มันสิได้เฮ็ดเป็นอันนั้นได้บัดทีนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์
คอนเทนต์
สามอิหยังก็
สามชัย
แม่น
สามชัยบ่
สามผู้ชนะอิหยังนั่นแหม
สามผู้ชนะ
แม่นมันก็สิมีคอนเทนต์แม่นก็สิมีคอนเทนต์กันมาเรื่อยนะครับอาจจะมีบางที่ถ้าเข็มอยู่กับวัดก็อาจจะเป็นคู่จิ้นแล้วถ้ามารวมตัวกัน3คนก็อาจจะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งเนาะตามที่บอสเพิ่นแนะนำว่า
คือบอสว่าเนาะ
เนาะเพิ่นพยายามแนวใดก็ย่างนำเพิ่น
แม่นครับ
บอสเพิ่นขีดให้แนวใดก็ไปนำเพิ่นเพราะว่า
บอสจังว่าล่ะบอสให้ปลามีปลาแจกแล้วเฮ็ดจังได๋ปลาสิเจริญเติบโตสิแพร่ลูกแพร่เต้าไป
แม่น แม่น แม่น
นะครับ
ถือว่า
แม่น
เพิ่นทางไว้ให้แล้ว
แม่นครับ
ถ้าเฮาแยกออกข้างนอกก็ซ้ำไปทางใหม่อีกทางหกเนาะ
แม่นครับแม่น
เห็นสู่ย่างนำเพิ่นแล้วก็คือ เฮ็ดทำมาหากินนำคนเพิ่นไปเพราะว่าเพิ่นปูทางให้เฮาแล้ว
ครับ
นะครับเอาพี่น้องฝากติดตามต้นกมลชัยเข็มกมลชัยนำพี่น้องนะครับพร้อม
ต้นกมลชัยเข็มกมลชัย
ฮะ ไปกระซับส่วนต้นวิมลชัยเขมกมลชัยนะครับพร้อมกับน้องจีนพร้อมนะครับทีมงาน
เออ เป็นเอกลักษณ์เขาเลยเนาะ
แมนแมน
สลับนามสกุลกัน
เออ
ต้นกมล
มันก็ว่าน้ำกันเนาะกมลชัยวิมลชัยมันเปลี่ยนกันแค่ว่าวิกับกะแค่นั้นเอง
ต้นกะมลกับวิมลอ๋อ
แมนนะครับเพราะว่าข้างหลังมันตัวเดียวกันเลย
แม่นครับ
โอ้ยยังบ่ทันแล้วอยู่เพชรบึงกุยพี่น้อง <laughs> นะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณช่องขอังพี่เขมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆที่
คร บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพระเอกต้นน้ำครับขอบคุณพระเอกต้นน้ำครับ
นำเสนอให้ต้นเด้อนะครับขอบคุณ
ครับครับ
พี่น้อง FC สาวหน่อยเพลงแพงนะครับ FC พี่เขม
ครับ
นะครับฝากคนบนใช้น้ำเนจะพ้นกระเดียวกันครับฝากกัดติดตามช่องของต้นน้ำเนด้วยครับ
คร บ ครับพี่น้องฝาก FC พระเอกต้นติดตามเขมน้ำเด้อผมซื้อวันหลายอยู่คือกันเด้พระเอก <laughs> เอาฝากติดตามครับพี่น้องนะครับขอ
ครับไปน้ำกันครับไปน้ำกัน
ไปน้ำกันเนาะไปแต่ไปน้ำกันเอาขอบคุณพระเอกต้นครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนายครับ
ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ครับ ฮะ บีบีบ่บานเนี่ย
กินหมูกระทะบ่
ฮะกินใส่บัน กินใส่
จะกินนี่ก็กินใส่
เอาย่างอยู่ตี
นั่นกันบ่ ยังมีเดี๋ยวดังไฟ กินหมูกระทะพี่น้อง
พี่น้องถามว่าเป็นหยังบีบีคือบ่เฮ็ดคลิป
เทียบอยู่บางหันตัวอัพลงแล้ว
ฮะ
อันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่บางเมื่อกี้นี่แหละได้ละ
โอ้แต่กี่โทรศัพท์มันพังบีบีเพิ่นก็มีช่องเลยพี่น้องนะครับ
ครับผม
มีช่องอิหยังก็ วิทยาลำเพลิน Official เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อัพคลิปช่วงนั้นนะครับ แค่นั้นล่ะพี่น้องฝากติดตามฝากเบิ่งฝากเงี่ยงทีมงานเฮาสู่ผู้ทุกคนก็ว่ามื้อนี้ก็ใส่เสื้อไว้มันลงสมัครอบตแต่ว่า
นะ
ดูดีดูดีพี่น้อง งามงามงามเอามันสวยนะหมายถึงว่าดูรวมๆแล้วมันดูดีนะ
งาม
เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
นี่ฮะ
เอาอีดีอีดีอันนี้ชมจริงๆชมจริงๆไม่ได้ว่าเสแสร้งหรือว่าแกล้งชมอะไร
ครับผม
เราเพราะว่าเราออร่าเราจับแห้งขนาดบอดกันยังว่าพระเอกวิทยาออร่าจับมาตั้งแต่พวงมาลัยอยู่ก่อน
ว่างจะได้บางที่ได้
<laughs> มันซ่อนมันซ่อนพี่น้องมันซ่อนพี่น้องนะครับ
อยาก คันได้ต่อไปก็สิดีอยู่ครับ
เออ มันก็สิมันก็อยู่กับความดีเฮาแหละเนาะคิดว่ามันอยู่ที่ตัวเรา
แม่นครับผม มันก็อยู่ที่แม่นครับก็อยู่ที่แบบว่า
นะครับแต่ว่า
พี่น้องเพิ่น สิฮักสิแพงสิศรัทธาเฮาบ่หรือว่าเฮาอยู่ที่ตัวเฮาเด้คันเฮาเฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นก็ฮัก
แม่น แม่นแม่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ ถ้าเพิ่นฮักเฮา
ครับ
ถ้าเพิ่นฮักเฮาในส่วนที่เราเป็นฮักเฮาในส่วนที่เป็นเฮามันก็บ่ขีนกันเด้
ครับ แม่นครับ
มันไม่ขีนกันมันก็อยู่กันไปได้อันนี้บางเทื่อถ้า รักในสิ่งที่ต้องการให้เราเป็นหลายๆมันก็อยากขีนกันในจักหน่อยนะครับแต่ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนั่นแหละที่ให้ความฮักความแพง
อยากให้รักที่เป็นตัวของเรา
ใช่ใช่รักในรักที่ว่าเออบิดมาเป็นหมอลำเขมมาเป็นหมอลำเขมมักลำเพลินบิดมักลำเพลิน
ครับให้รัก ครับผม
มักในลีลาศิลปะนะครับการร้องการล่ำนะครับคือจังพระเอกวิทยาเรามาล่ำนั่นสิก็โอ้พระเอกวิทย์เสียงดีเสียงมวนแต่ว่ายอมรับเราอยู่ เอายอมรับอีดียอมรับอีดีคือ
แต่ลำบ่ทันเก่งปานใดพี่น้องเพราะว่าเพิ่งจะมาหัดลำเพิ่งไปกี้ก็ลำเพิ่นบ่เป็น
เอายอม รับแต่ว่า
ครับ
เรา control เสียงเราได้แม่นอยู่แต่ว่าลำเพลินเราบ่ทันแก่หลายเราได้แต่สาวเสริมสวย
ไอ้สาวสวยๆมัน
แม่นเออแล้วเราก็ได้สาวเสริมสวย
อันอิหยังก็อันนั้นก็ยังลงหน้าลงหลังอยู่อัน
เพราะว่าที่ได้นี่คืออะไร
ของเขียว ฮะ
เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเพิ่นบังคับให้หาคนละก่อน
ได้คนละก่อนก็ได้ก่อนหนึ่งเสริมสวย
แล้ว เออก็เลยได้สาวเสริมสวยนะครับแต่ว่า
ครับ
สำหรับเข็มมันหลายก่อนอยู่แต่ว่ามันหลง
แต่ว่าก่อนลำเพื่อนมันลงเนาะ
แม่นมันหลง
มันเป็นก่อนที่จำยาก
มันยาวมันไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำแล้วก็ม
มันที่เดียวจบั
นรวดเดียวแล้วก็
ใช่
มันไม่มีวน
แม่นมันบ่มีวน
แล้วมันบ่แบบว่ามันบ่ส่งมันไปเรื่อยๆจริงๆแหม
แล้วบางคำ
มันเร็ว
<coughs> บางคำมันทรงคือกัน
เนี่ยครับ
แม่นคือจังสูละเหล่ากินเมาละมวนกินหลายให้อ้วน อิหยังม่วน ไปท่อนหลังก็สูละเหล่ากินเมาละมวนแต่ว่าต่อไปอีกนะมันบ่คือกัน มันคำมันคล้ายๆกัน เนาะคำมันลงคล้ายๆกันแต่ว่าเนื้อต่อมันบ่คือกันสำหรับท่อน1ท่อน2ท่อน3สังเกตเบิ่งโดยพี่น้องลำเพิ่น
ครับ
นะครับมันก็สามารถที่ให้เฮาลงได้ฉะนั้นแล้วเฮาก็เลยต้อง
แต่นี่ก็ลองสมุยยังอยากลงอยู่
แม่นเฮาต้องใช้ความจำหลายๆ นะครับพี่น้องเพราะว่าจังหวะมันก็จังหวะเดียวเนาะ
เนี่ย
มันบ่คืออันนี้เพราะว่า
จับจังหวะใส่เลย
แต่ว่า ถ้าเล่นดนตรีตามน่ะมันบ่หลงแต่ทีนี้ว่าของเราน่ะคือเพิ่นสิเล่นลายลำเพลินไปเลย เล่นดนตรีลายลำเพลินไปเลยแล้วก็ให้เฮาลำยัดใส่ไปเลยจังซี่นะ คล้ายๆกับว่าไม่ได้เล่นโน้ตเหมือนกับเพลง เพราะว่าลำเพลิน
ลำเพิ่น หลายๆก่อนที่เต้ยนี่ส่วนมากสิบ่ได้ใช้โน้ตบ่ได้ใช้โน้ตเลยนะครับ
แม่น ใช่ไม่ได้บ่ได้ใช้โน้ต
ใส่จังหวะเดียวกันแล้วก็ล่ำใส่เลย
แม่นคือเพิ่นสิเล่นลายลำเพลินเลยแต่
แม่นครับ
แน่ไปเลยแล้วก็เฮาลำเพลินใส่ไปเลย มันก็เลยบางเทื่อจังหวะกลองมันถ้าเป็นเพลงเนาะ มันก็สิมีช่วงจังหวะกลองทรงปุ๊บแต่ว่าจังหวะลำเพลิน เฮาก็เทิงคำนึงนำจังหวะแม่นบ่ถูกบ่น้อยหยังบ่
พะวงเด้
แม่นพะวงนำจังหวะพร้อมพะวงนำเนื้อพร้อมมัน
มันเป็นพะวง ถ้าพะวงถ้าเขาพะวงปุ๊บมันจะหลุดได้ง่ายเพราะว่า
แม่น
มันเร็วมันไปเลย
แม่นแม่นใช่
คำมันบ่ซ้ำมันไปเลย
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคือจังจดหมายใครมี3 2แต่ ดนตรีมันสิไปนำดนตรีมันสิคุมไว้
แม่นครับ
แม่นเราสามารถ
เขาพอจำเมโลดี้ของดนตรีจังหวะมันบ่แม่นจังหวะเดียว
แม่น ครับ แต่ถ้าเกิดลำเพลินเนี่ยมันสิ แต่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 เรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ประมาณนี้นะครับ ฮะ สัมภาษณ์พระเอก สัมภาษณ์พระเอกวีดพระเอกต้น
ไปดังไฟต่อไปน้องดังไฟ
กินติอยู่กินต่อติ
เอา แม่น
โอ้ยังกินอยู่พี่น้องยังกินอยู่ยังกินอยู่
เอาโทรศัพท์ใครนี่คือซาดไว้ยังสิ
หาโทรศัพท์ไปคือทีมแนวนี้ ก็คือทีมแนวนี้ <laughs> ป้าดบ่มีผู้กินเลยตีหมูกระทะนี่แมว
มีอยู่ครับมีอยู่ครับผมยังไม่ได้กินเลยครับ
ตี เอานึกว่าไม่กินแล้วแหม
ผมจะกินอยู่ครับผมแต่ว่าผมไม่มีเวลากินครับ
โอ้กินกินเด้ โอ้เอาเดี๋ยวก่อไฟไปให้สันเดี๋ยวก่อไฟไปให้เดี๋ยวก่อกองไฟไปให้ เดี๋ยวก่อกองไฟไปให้ ใส่ละอัน น้องชายไปใส่ละสายซูมไปใส่ละ น้องชายสายซูมไปใส่ละ เอาละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เนาะได้คุยกับพระเอกต้นพระเอกวิทย์นะครับ ก็เหลือพระเอกการใส่เป็นกำลังยากน้ำเรียก หยังเกาะเรียกเล่าอยู่ <laughs> ก็ยังไม่ถึงเรียกดีเดียวพี่น้องนะครับกับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับพอกันคลิปหน้าเด้อนะครับพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับนะครับ
ฝากนะครับขออนุญาตฝาก
ฝากยังครับ
ครับผมครับฝ
ฝากยังฝากยังครับ
ากช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับขอบคุณมากๆถ้าไปกดติดตามให้นะครับ
คนติดตามเยอะกว่าของพี่อีกหรือเปล่า
โอ้ยไม่เยอะของพี่ตั้ง40,000แล้ว
เดี๋ยวไม่ถึง
โอ้ก็เกือบแล้ว
เกือบ <laughs>
ของหนูแค่
ของใครนะ
ของหนู
ใครนะ
หนู
เอาไหม
หนู ของผมแค่ไม่แค่ยอแค่เพิ่งดำเนินการแล้วก็คือว่าเพิ่งเล็กๆน้อยๆอะไร
โอ้ พี่จะแนะนำอะไรนะช้าง ช้างไปเซเว่นบ่อยๆเดี๋ยวคนก็ติดตามเยอะ <laughs>
เดี๋ยวไปทำไมเซเว่นทำไมต้องไปเซเว่นบ่อยๆโอ้ยกลางคืนมันหิวอยู่แล้วเพราะว่าบางทีแม็กกี้อยู่ด้วยก็ต้องไปซื้อข้าวให้แม็กกี้
อ้าว หิวข้าวดึกๆหิว มีชาไหม
มี ฮะ
มีชาไหม
เอามีแต่ชาอิชิตัน
พอจบแล้วคลิปนี้
ไม่
เอาวันหลังเอาไว้
ชากลางไม่เดี๋ยว
วันหลัง
บอกนิดนึงกลางคืนน่ะชาอิชิตันแต่กลางวันน่ะชาไข่มุก
ว่า เอาได้ป่ะ
เอาก็จริงๆก็เรื่องจริง
เอาโอเคเดี๋ยวโทนเขามีอะไรให้คุยสนุกสนุกอีกคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพอกัน
ครับผม ครับ
คลิปต่อไปครับอยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนห่างไกลจากโรคภัยจากโรคโควิดครับพี่น้องสวัสดีครับ
สาธุจุงกระอกุลบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรถ้าคิดว่าองค์กรอันว่า7 50 50เอาเปรียบก็ไม่ต้องเรียกที่จะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้
อืม
ถ้าคิดว่าองค์กรเอาเปรียบนะแต่ถ้าคุณรู้หรือเปล่าว่ากว่าผมจะสร้างมาถึงจุดทุกวันนี้
อันนี้แม่นเห็นด้วยคือว่าเรา
เอาไปปล่อยไฟกี่เปอร์เซ็นต์
45%
45% เขาว่าได้มานั่งขีดเขียนปานนี้บ่ได้มานั่งให้ทายแบบนี้เอียงบ่
บ่มี YouTube บ่ได้สอนแบบนี้เดะบริษัทต้องหักไป45%เจ้าของได้เยอะอ้ายเลาก็บ่ค่อยลงบ่ค่อยขาย